วันนี้มีเมนูแกงเผ็ดยอดมะพร้าวอ่อนมาฝากนะคะ
ที่ขึ้นได้ประมาณนี้นะ ชิ้นหน่อไม้แบบ
วันนี้จ้างเขามาตัดต้นมะพร้าวเลยได้ยอดอ่อนมะพร้าวนะคะ
ว้าว
มาทำเป็นแกงเผ็ดใส่ไก่
ทานด้วยกัน
มาทานแบบนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะนี่ก็คือ
ไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ
ยอดหน่อไม้นะคะซึ่งเราก็นำไปล้างมาเรียบร้อยแล้ว
นำยอดมะพร้าวที่ได้มานะคะมาล้างให้สะอาดแล้วก็รอให้สะเด็ดน้ำสักนิดนึง
นี่เลย
จากนั้นก็มาทำการหั่นค่ะ
เรามาเริ่มกัน มะพร้าวอ่อนเหมือนเนื้อมะพร้าวเลยอ่ะ
หั่นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามใจชอบเลยนะคะ ชอบแบบไหนก็จัดแบบนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ พอหั่นเสร็จเรียบร้อยนะคะ ขวัญก็จะนำไปแช่ในน้ำเกลือค่ะ เพื่อให้ยอดมะพร้าวอ่อนนะคะ เขานิ่มตัวลงค่ะ แล้วก็จะไม่เป็นสีคล้ำด้วยนะ แบบนี้ค่ะ คนสักนิดนึงนะคะ แช่ทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีค่ะ
เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะคะนี่
จากนั้นเรามาทำการผัดกันค่ะ ผัดเครื่องแกงก่อนนะคะ ใช้พริกแกงใต้ค่ะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ผัดกับน้ำเปล่าแบบนี้ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ ผัดจนเขาแตกมันค่ะ เริ่มแตกมันแล้วนะคะ ใส่กระเทียมลงไปผัดด้วยสักนิดนึงค่ะ แล้วก็ตามด้วยกะปินะคะ 1 ช้อนชาค่ะ กะปินี้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ พอเริ่มงวดแล้วนะคะ ใส่ นมสดลงไปค่ะ วันนี้เราจะใช้นมสดแทนกะทินะคะ ผัดจนเขาแตกมันนะคะ แล้วก็ใส่ไก่ลงไปค่ะ เริ่มผัดไก่กันค่ะ ผัดไก่ให้สุกนะคะ ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆค่ะ ใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ 4 ใบนะคะ
เลยทำ
น้ำตาลค่ะ 2 ช้อนชานะคะ ถ้าชอบหวานก็ใส่ลงไปได้อีกค่ะ ตามใจชอบนะคะ ปรุงรสชาติตามที่เราชอบค่ะ ก็จะใส่แป้งนัวลงไปนิดนึง แล้วก็เกลือสักนิดนึงนะคะ
ทำ
จากนั้นก็คนผัดไปเรื่อยๆค่ะเติมน้ำเปล่าค่ะ
ตรงนี้ เพื่อเป็น
แล้วก็ผัดต่อไปอีกค่ะ ถ้ารู้สึกว่าน้ำแห้งนะคะ สามารถเติมน้ำได้เรื่อยๆ หยอดไปเรื่อยๆได้เลยนะคะ จากนั้นใส่ยอดมะพร้าวอ่อนลงไปค่ะ
นี้
ยอดมะพร้าวที่เราแช่กับน้ำเกลือ มันจะไม่มีสีคล้ำนะคะ แล้วก็จะนิ่มตัวลงมา เวลาที่ผัดก็จะง่ายขึ้นค่ะ นี่ค่ะ คนสักนิดนึงนะคะ ให้เข้ากับเครื่องแกง แล้วก็ปิดฝาพักไว้ค่ะ ตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ จนยอดมะพร้าวอ่อน ก็มาปรุงเกลือเพิ่มเติมสักนิดนึงนะคะ รสชาติเขายังอ่อนไปนิดค่ะ จากนั้นก็คนให้ เข้ากันดีนะคะ แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆจนสุกดีค่ะ เมื่อรสชาติเริ่มได้ที่แล้วนะคะ
ก็จะเลือก
แกงยอดอ่อนมะพร้าวใส่ไก่ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมทานแล้วนะคะ เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ
ชิ้นหน่อไม้แบบ
หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ วันนี้ทำเป็นครั้งแรกเหมือนกันค่ะ อร่อยมากๆเลย
ทานด้วยกัน